นรกเยือนแล้ว นรกมันเยือนแล้ว
9-9 ไปเลย ไม่ต้องย่านฝน ย่านนี้ยังฝน
ให้ไปทำงานกลางฝนจะเพิ่งมันทำ
เอ้ย 09 09 เอ้ย ง่ายไป ง่ายไป หัวหน้า ง่ายไป หลังเลย หลังเลย
แต่คือการลากที่อื่นลากแบบ
0-0 0-0 ไปเลย
เอาคุยเอง คุยเอง คุยเองนะ คุยเองนะ นักกีฬาคุยเอง
หัวข้ามได้ ข้ามได้ เมื่อกี้หัวดันไปเลย
กินเมืองกันหมดดิ
เย็นดีก็เย็นดี
ทำไมจะต้องเจาะจงมาตกวันอาทิตย์ว่าฝน ลงโทษคนบาป แสดงว่านั่งอยู่นี่มีแต่คนบาปทั้งนั้นเลย
ไม่น่ามาเลย ไม่น่ามาเลย
อ้าว หัวนรก
โอ้โห ลูกนี้น่าจะขับลงกลางหน้านี้เลย
ผมเคยไถนาว่ะ ไถนากลางฝนนะ เฮ้ย โอ้ย ไซส์ เฮ้ย โอ้โห
4-4 ลูกเสิร์ฟลึกกว่านี้อีก ให้ลึกกว่านี้อีก เสิร์ฟอ่ะ เสิร์ฟให้ลึกกว่านี้
เบียด เบียด เบียด
แล้วว่ามันติดเน็ตแล้วลูก
จ้าน้อย เสิร์ฟลึกกว่านี้ จ้าน้อย อีก
เฮ้ย จานบี้น้อยเสิร์ฟจานบี้ น้อยเสิร์ฟน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟเอาเสิร์ฟหมดตรงนั้นก่อน น้อยเสิร์ฟอย่างนี้กว่าจานบี้
โอ้โหวันนี้ไม่ดีว่ะที่หวาน
นักสู้โปยิโดอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เห็นไหม
ได้แล้วแต้ม ไป
เฮ้ยเสียว ปันนังไป ลากเข้ามา เออ ลงไม่เข้าแล้วรับเอาเสียว รับ
น้อยเสิร์ฟข้ามไปก่อนเลยครับ เสิร์ฟติดแค่เสียแต้มเลยนะ
ล้างไปล้างอย่างเดียวเสียวเดี๋ยวก็ส่งมาเขาแล้วเออเดียวส่งมาเขาแล้วเนี่ยล้างเอาเสียว
โดนแล้วโดนแล้ว
วาง
ขายเจ๊กหน่อยขายมั่วเลย ถือตะกร้อเลยถือตะกร้อ
ผู้ชนะ
แชมป์ครับ
เหี้ยแพ้ไม่ขายคนแพ้บ้างวะเฮ้ย
ถ่ายคนแพ้ด้วยครับ